วันนี้พี่เปิ้ลมาแกล้งพี่เปิ้ลกันดีกว่า อะไรออก
วันนี้เราทำเป็นหมูกระทะเอาเป็นหมักซอสโคชูจังกันปะ
เกาหลี โอเค
ปกติอะเราก็จะดองกันประมาณอย่างนี้ อันนี้คืออัตราส่วนเครื่องปรุงทั้งหมด แล้วก็ขอน้ำมันงาหน่อยสิ ตอนนี้พี่น่าจะใส่ฟังน้ำมันงาไม่ใช่น้ำมันพืช
พี่
ฮะ
หิวหิว
หิว
หนูจะชวนพี่กินอะไรสักอย่างวันนี้พี่เปิ้ลมาแกล้งพี่เปิ้ลกันดีกว่า
เออ
เพราะว่าพี่เปิ้ลอะเพราะอะไรนะพี่เปิ้ลออกกำลังกายแล้วเขาลดความอ้วนเอาเหรอ
พูดเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยเป้ยมันเหมือนกับพี่อยู่
เหรอ
อยากกินหมูทะ
ว่า เออ
เฮ้ยแต่ว่านี่เป้ยมันกินหมูกระทะไม่ได้
ทุ่มมาปิด 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เออ
เพราะว่าเลย6 โมงแล้วทุกคนมันจะไม่กินอะไรเพราะว่ามันบอกว่ามันอยากลดหุ่น
อ๋อเหรอ อยากรู้ เฮ้ยอันนี้เรามาทำเป็นคอนเทนต์หนึ่งเลยให้มันจบๆไป
เออเราทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาทำวันนี้มาทำคลิปแกล้งเพื่อนกันดีกว่า
เออ แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนเออ
เดี๋ยวดูของในตู้เย็นก่อนได้ไหม
มันมีอะไรบ้าง
มันไม่มีน้ำจิ้มสุกี้ที่จิ้มหมูกระทะแน่ๆโอ้พี่มีหมูพี่มีหมูมีหมูมีหมูสันคอ
อ่ะ เออ เออ
สไลด์
เออ
เพราะว่าจะเอามาทำหมูโคชูจัง
อะไร อ๋อ
และอยากกินหมูโคชูจัง เอามาทำหมูกระทะไงอะหมู
วันนี้เราจะเป็น อะไรกันดีอะไรออก
วันนี้เราทำเป็นหมูกระทะเอาเป็นหมักซอสโคชูจังกันปะ
เกาหลี โอเค
มีแต่หมูนะ
ได้ เออกินหมู
ผักก็มีแค่กะหล่ำปี
มีผักนิดนิดหน่อย <laughs> อย่างน้อยเราก็มีแบบสารอาหาร
แล้วก็
เออ
อ๋อเราก็มีน้ำจิ้มของซูกิชิด้วย
อ่า
เออซื้อมาตั้งแต่ช่วงโควิด
ก็นานดีก็ได้
นั่นเลยไม่ท้องเสียหรอก
รู้เรื่อง ไป
ไป
ไปไป
นี่มีหมูเป็นเนื้อหมูธรรมดา
อันนี้อะไรคะ โอ้โหคือแบบเหมือนพร้อมอ่ะเพราะพี่อาร์มเขาจะชอบใส่หมูแล้วก็แบบล้างแล้วก็ใส่ถุง
แทมมาดูตู้เย็นได้จ้า เพราะว่าอันนี้มันคือตู้เย็นของเดอะดาใช่ป่ะ
นี่ของเยอะ เดี๋ยวด่าใช่
มันก็จะมีแบบว่าของเยอะแยะกับแปะเต็มไปหมดเลยทุกคน
ของทำกิน
อันนี้เป็นผักที่จะเอามาทำสลัดเรามากินแก้ม
อืม
น่าจะอร่อย แล้วก็ น้ำซุปเอาเป็นอาจจะเป็นน้ำซุปธรรมดาเนาะเพราะว่า
ธรรมดาก็พอ
ไม่ได้เตรียมอะไรไว้นะคะ
ใช่แล้วเราจะกินแค่หมู
นี่มีไข่ปลาทูด้วย
หมูผัก ไข่ปลาทูด้วยเหรอ
ไข่ปลาทู
มาแล้วมาแล้วพี่เบิร์ดหิวเปล่า
หิวดิ
ไม่กินอะไรดี
จะ 2 ทุ่มแล้วเนี่ย
ใช่พี่ห้าม
ก็รีบนอนดิ
ไม่ได้
จะได้พรุ่งนี้จะได้ไปกิน
งั้นมึงก็ไม่ต้องกินแต่กูสองคนจะกินกัน
คือ
กินอะไรอ่ะ
สิ่งที่พี่อยากกินอะ
เมื่อ วานบอกกูอยากกินอะไร
หมูทอด
<laughs>
อย่าเพิ่งดิกินพรุ่งนี้
นี่แหละ นี่แหละ ก็อยากรู้ว่าพี่อะแบบว่าจะอดทนได้เปล่า
ไป
ไป
อย่างนี้เง่าแบ่งพรุ่งนี้เช้า2 ชิ้น
สองมึงให้กูกินสองชิ้น
ไหนๆกูก็จะแกล้งมึงแล้วใช่ไหม แล้วกูก็จะทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวมึงก็จำสูตรไป
ทำไมอ่ะ
อ่ะนี่
อ๋อ
มึงโคชูจังนะ ประมาณช้อนครึ่ง แหวบ อุ้ย ไม่ออก อย่างนี้แหละของมันใหม่ รูมันคับ
มันเข้ากันเหรอ
ไม่ต้องแดก แล้วก็ต่อนี่นะซีอิ๊วขาวประมาณช้อนหนึ่งแล้วก็คลุกนะ นี
อันนี้มากกี่นาที
่ อุ้ยแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วไม่ต้องรอหรอกแล้วก็น้ำตาลทรายมาน้ำตาลทราย
กินได้เลย พี่เปิ้ลช่วย
มา
ไหนๆก็ไม่ได้กินแล้ว
ใส่มา
เดี๋ยววะ
มึงโทษเลยเรื่องเนี่ยไอ้โจ๊กเป็นต้นคิดเว้ย
โจ๊กก็โจ๊กแหละ
อีกนิดนึง
หนู
พี่ถึงไม่ได้
พอแล้ว
หิว
กิน
เลือกเลยอ่ะหิว
นี่ ปกติอะเราก็จะดองกันประมาณอย่างนี้ อันนี้คืออัตราส่วนเครื่องปรุงทั้งหมด แล้วก็ขอน้ำมันงาหน่อยสิตอนนี้พี่นายใส่ก่อน
น้ำมัน
น้ำมันงาไม่ใช่น้ำมันพืช
โอ้ my god
โอ้ยช่างภาพ
นี่
นี่จ้ะน้ำมันงา
เยี่ยมมา เราก็จะใส่น้ำมันงาเพื่อความหอมนะไม่เยอะมาก
เอาเยอะไหม
ไม่
นิดนึงมันก็ได้กลิ่นแล้ว
ต้องใส่หรอกกูไม่ได้กิน
ใส่พอ นี่นะคะ
หอม หอมมาก กูบอกเลยว่าเข้มข้นแล้วแบบ
อือ
มีดปะ
ชิมกัน
แทงได้แทง
แทงแม่งแทงแม่งเลย
ไม่มีอะไรอร่อยขนาดนี้แล้ว จริง นี
เออจะหั่น่
โอ้ยหอมอ่ะ โอ้ยยิ่งคนยิ่งหอม
หอมมาก เอ้ย
นี่ใส่หมูลงไปหมักจ้า
เพื่อนคิดว่าพี่เปิ้ลจะตะบะแตกไหม
คิดว่าไม่นะ
หรอ
เราจะยืนหยัด
ไม่อะไร
ยืนหยัดว่าจะกิน
ไม่ยืนหยัดเราต้องอ้วน เวลานี้ไม่ใช่เวลากินข้าวแล้ว
พี่อามจะหั่นแบบไหน โอ้ย
โอ้ย
สุดๆไปเลยกลิ่นหอมแบบ
โอ้ ย ตั้งเตาดิตั้งเตาดิรออะไรรออะไรอ้าวคนไม่กินก็ช่วยตั้งเตา
ทำไมกูต้องช่วยด้วยกูไม่ได้กิน
มา ได้สระผมใหม่แน่นอนมา
ไม่รู้แล้วไม่หรอ
ชุบมาเลย ปกติอันจะไม่ใช้ข้าวนอนทำน้ำซุปนะแต่ว่าวันนี้มันแบบ
สุดวิสัย
สุดวิสัยเขาก็เลยสั่งข้าวนอมาเอา
เห็นไหมมันหมูแล้วยังไม่ได้เ
มันหมูเราก็ไม่มีกันค่ะทุกคน
ใช้อันนี้เอา
เฮ้ยรีบเฮ้ยหุยกระทะร้อนไวว่ะ
ร้อนไหม เห็นป้ามันร้อนเร็ว
ว้า วป้านั่งดินั่งเพื่อน
ไม่นั่งกูจะยืนดู
พี่เปิ้ล
เอาแล้วแต่มึงมา
อ่ะ
มาช่วยกัน
อันนี้ที่พี่ชอบ
เออกูช่วยย่างดีป่ะดีป่ะ
เติมหน่อย
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล เปิ้ลเปิ้ลดู
ดูอยู่ ไม่
กูทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ กูยังไม่ทำอีกแล้วนะ
ต้องห่อแบบนี้เลยนะขนมจีบ แล้วก็บุรุ
โอ้ย
เปิ้ล มึงแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ
เอาดิ
เวลีกูดเลยนะ
กินเนาะ
พี่เปิ้ลนี่เซตสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วนะ ไปกินจริงอ่ะ
ยัง มันยังอดได้
น้ำจิ้ม
พวกนี้มันจะมี2ชิ้นที่เป็นของเปิ้ลกับเปิ้ล เปิ้ลไม่ต้องเสียใจ
เลือกไว้เลยพี่เลือกไว้
โจ๊กโจ๊กราดน้ำจิ้มให้พี่หน่อยดิเอาใหม่อีกสักรอบนึงอีกสักรอบนึง
มา
เปิ้ลมึงดู โอ้โหเปิ้ล สุด
แล้วมึงยั่วกูขนาดนี้ เอาไว้ลดพรุ่งนี้แล้วกัน
เปิ้ลคิดว่าพี่เปิ้ลจะตะบะแตกไหม
คิดว่าไม่นะเราจะยืนหยัด
เฮ้ย
พรุ่งนี้ยังไม่สาย
มี ส่วนใหญ่นะคะทุกคนที่แพ้การลดน้ำหนักก็คือคำว่า
พรุ่งนี้ยังไม่สาย
สรุปว่าวันนี้เราทำคลิปสำเร็จไว้โจ๊กตบมือดิ
คนไม่ดีดูคนไม่ดี
แผนแกล้งสำเร็จไหนลองชิมดิว่ามันอร่อยนะอ่ะ เป็นไงล่ะ
ดีอ่ะ
ไม่มีเรื่อง
สรุปแพ้ค่ะเป็นไง
ดี
เอาผักด้วยผักด้วย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
แบบซีขาดไม่ได้
กินปะ หมดแล้วมึงเดือนกว่า เป็นไง นี่แหละสวรรค์ หมดแก้ว เดียว
ดีอ่ะ
ไปละเราไปนั่งกินกันฟินๆกันดีกว่า
ใช่
ถ้าเราชอบช่องนี้ถ้าเราชอบในการแกล้งเพื่อนกันแบบนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
กด
แชร์
ให้พวกเราด้วยนะวันนี้ขอตัวก่อน
อันนี้ทำกันได้